เผยโพสต์ล่าสุดแมท ภีรนีย์ สำหรับแมท ภีรนีย์ และสงกรานต์ เตชะณรงค์ หลังชาวโซเชียลสงสัยทำไมไม่มีรูปฝ่ายหญิงไปร่วมงานวันเกิดคุณแม่ของฝ่ายชาย แถมไม่มีคอมเมนต์อวยพรวันเกิดใดๆเมื่อวันสงกรานต์ที่ผ่านมา แถมอีกทั้งช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นรูปคู่กัน อย่างไรก็ตามมีภาพฝ่ายหญิงไปเที่ยวร้านหรูย่านเอกมัยที่มีไฮโซโพกประธานวงขึ้นร้องเพลงบนเวทีร้านดังกล่าว และต่อมามีคนตาดีเห็นสงกรานต์ควงดาราสาวมอแต่ไม่ใช่แมทไปกินน้ำเต้าหู้อีกด้วย ล่าสุด สิบเก้า เมษายน ผู้จัดการส่วนตัวของดาราสาวได้ออกมาเผยกับสื่อยังไม่มีการพูดคุยถึงเรื่องนี้กับสาวแมท และบอกเพียงแค่ว่าให้แมทมาตอบเอง พร้อมเมื่อไรแมทจะให้สัมภาษณ์เอง ขณะที่ในอินสตาแกรมของแมทได้ลงภาพใส่ชุดไทยสุดงดงาม พร้อมแคปชั่นเด็ด อยากเกิดก็เปิดมา งานนี้คนก็สงสัยว่าสื่ออะไรกันแน่ หรือเป็นแค่โพสต์แคปชั่นคำคมตามปกติของเจ้าตัวเท่านั้น ต้องรอเจ้าตัวออกมาชี้แจงต่อไปค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานนำมาฝาก จะเป็นอย่างไรเราไปรับชมกันเลยค่ะ